สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ช่างนังจะพามาดูรถทีมงาน อุบลครับ โซนอุบลนะ เป็นทีมงานใหม่ครับที่ผมมาขับครับ จะวิ่งกันอยู่สี่ห้าคันครับ แต่วันนี้กลับบ้านไปแล้วหนึ่งเหลือสี่ครับ นี่ครับ ก่อนจะดูด้านหน้าเราดูบ้านท้ายก่อนครับ จะมีเมกา เมกาสามคันครับ แล้วก็เดก้าหนึ่งคันครับ เฮ้ยเมกาสองแล้วก็โรบคอปหนึ่ง
แต่แม่ถ้าความความ
อืม
จำไม่อยากว่าญาติอวกาศ
โอ้ ส่วนนี้พ่อครัวของเราครับนะ
ญาติอวกาศดาวเทียม
คันนี้เป็นรถห้างครับ รถศูนย์ฮะ
ที่ลอยเนี่ย
ดำซัมมิดครับ
เดี๋ยว
รถเสียหน่อยครับคันนี้
เดี๋ยวเพื่อนมาเอาเบียดมา เพชรคืดบอกว่าเขาเดี๋ยวเป็ดเขามาเสียคน
เลิกงานครับ เช็ครถเป่ากอง
ไม่ได้มีผมอยู่
เขาให้มา
ลงยูทูบแล้วไม่ได้มีผมอยู่
มาแปลงก่อน มาแปลง
ถ้าแปลงไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฝ่าทายเดี๋ยวพ่อได้สีน้ำหอม
เฮ้ย มันสุดได้กินข้าวกล่องไปเลย ถ้าแป้งให้พ่อเห็นน่ะ
เอากล้องยังสิบ่รับกิน อย่าว่าหนาขึ้นณเดชน์เด้อณเดชน์ได้ยินสิน้องดีใจว่าหน้าตาดีคืออาย
เจ โอ ห้า อี ครับ เอ้ย ห้า ดี มันบอก
โอ้โหรถห่างโอ้โหรถแจ็คดี
ห่างหรือห้าง
รถห่าง รถห่าง
ใส่ละติ๊กเกอร์มันเสียไปใส่หมด
มาเด้อมาเด้อเบียร์เช้าเย็นก่อนเนี่ยเบียร์
อุ้ย เย็นหลายมันหนาว
วันนี้วันพระเฒ่าแก่ว่าจัดหนักให้เลยเพราะว่ารถเฒ่าแก่สิได้เขามานี่เด้รถเจ้าเอาจอด
ว้า อ๋อ มี ขับอะไรอยู่ โอ้ นี่ก็เป็นโรบอคอป
ยืนกองเหรอเนี่ย
ของอู่พอรมช่างครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นบ่มีตัวนั้นสิเป็นจังไดเนาะเครื่องเนาะ
อู่ช่างไพรนะคันนี้
บักภาษาเพชรอยากเราไม่เจ้าขับรถเว้ย
คันนี้ก็อีกคันครับอู่ช่างไพรครับคันนี้ คันนี้เป็นสองร้อยสิบครับ สี่สูบ ซี เอช เค นะครับคันนี้เนี่ย
แต่เป็นบ่พอแห้งคักเลยเนาะ
ซีเอชเค อืม คันนี้น่าจะเป็นร้อยเจ็ดห้าครับคันนี้นะ
นี่วันนี้คือดาวเทียมก็ดาวเลยเนาะ แกอยู่กับมันเกี่ยวเด้อคุณนะบอกเขาเจ้าไว้แน่
นี่ครับ <coughs> เฮ้ยกระป๋องอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปดูก่อน โอ้กระป๋องใส่ตัวครับโอ้ดีๆครับอย่างงี้นี่ ฝุ่นจะได้ไม่เข้ารถครับไม่ต้องเปิดประตูเอา ให้ในหน้าหยิบใส่หยิบใส่เสร็จแล้วก็เขาจะเคาะครับว่าเออใส่เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้นะครับเนี่ย โอ้เคปเลต งานไทยและงานนอกเนี่ย โอ้คันนี้ท่อพักเดิมครับ เดิมครับคันนี้เดิม อุ้ย หม้อก๋วยเตี๋ยว สิบนิ้วนะ ปาด ทางลมอะไรเนี่ย
เป็นไหน แต่ว่าอันนี้
โอ้ อู้ดีครับเนี่ยทำอย่างงี้เนี่ย เอาไว้เป่ากองครับ
เจ้าว่ามันบ่ทำหรอก
ถังลมเสริมครับ อืมดีดีครับ
ยังทานเท่านี้อยู่
โอ้
ทานนี่โอ้ยไปของเวทเราเราเวท
ดีครับอย่างงี้
ไปซื้อไอ้เนี่ยซื้อสาขามา
ไปคลิปลง ยูทูบ เลย เอามาสัมผัสคนข้างหน้ารถตรงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวหลักชายกัน โอ้ดูครับเนี่ย
ช่างนัง
ท่อบน โซนอุบลครับ เน้นเรียบๆง่ายๆครับ
ไปเจ้า จัดหนึ่งก้อนลำเลย
โซนอุบล สวยงาม
พวกนั้น
ไปอีกแบบครับ
เขามาถ่ายแม่เขาไม่ขา ขาใส่ใส่กล่องเขาแม่ เขาเรียนนี่สิกล่องมันตีตีในมือเขาแม่
มันเป็นขาไอ้
แรง
มันมันเป็นไม้กันสั้น
เออแบบดีแฮง
พันกว่าบาทกับสองพัน
เออ
โอ้สวยครับ
แนวรถ
นี่น่าจะร้านท่อช่างศักดิ์เฮดเดอร์ครับเนี่ย แถวสี่แยกตลาดเจริญศรี ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ช่างศักดิ์ เจ้าของร้านผู้คอมเมนต์นะช่างศักดิ์เนี่ย
ขั้นว่าผมว่าไทยอยู่เอาไว้เจ็ดพันนะวะ
โอ้ย
ค่าสองเห็นแล้วว่าค่าแก๊สเองนะวะ
เนี่ยนะ นี่จะเป็นโรบอคอป สี่ เอช เค นะ สองร้อยสิบเป็นอูของ
ไทยรถไม่เขาตัวนั้นออกไม่ไม่
พอลมช่างครับอูช่างไผ่พันนี้ ฝั่งนี้จะเล่นแต่รถ อูช่างไผ่แล้วก็ อูอินตานครับ โซนอุบลฝั่งนี้เนี่ย อูช่างไผ่ก็พอลมช่างครับ เจ้าของอู่แกชื่อช่างไผ่นะครับ โอ้หัวแคปเครื่องเล็ก น้ำหนักเบาขึ้นเยอะเลยครับ โอ้ดีดี โอ้โอ้ ตัวกันแบตเตอรี่ เข้าท่าดี ยางดอกบังอะนะ คันนี้รถใหม่นะครับเนี่ย ถึงปีหรือยังน่าจะยังไม่ถึงนั่นนะ อ๋อยังเราพี่เปิดเพลงฟังหน่อยบ่
อืม
เปิดแน่
มันมีตู้
<laughs>
เอาดีๆเด้อ
เออดีแล้ว
เอาไปเบิ่งอยู่เมื่อคืน
<laughs> นี่เบาะนอนครับเบาะนอน ทำเองครับ
เฮ็ดเองเฮ็ดเอง
ทำเอง
งบสองร้อยกว่าบาท
อืม ดีไปแบบครับ อันนี้เขาเรียกสีเขียวอะไรเนี่ย เขียวโกเบเขียวมิ้น รถใหม่ยังใหม่อยู่เลยครับเนี่ยดอกยาง นี่ โอ้น่าจะไม่ถึงปีแล้วครับเนี่ย ยางเลยเยอะเลย นี่ รถใหม่สวยๆ โอ้ ให้อันนั้นเป่ากองเหรอ
เนี่ยบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
โอ้
เนี่ยเป่าก่อน สองมือนะเป่าก่อน สุดยอด
อันนั้นเขาไม่ได้เป่าเขาตบกองไงนะ
ตบกอง
เป่ากองนะเป่าอย่างไรพูดพูดวะ
ตบกองตบกอง
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไม่มีอะไรมากมายครับหลังเลิกงานครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ